Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ทำทานอย่าเป่าแตรข้างหน้า มัทธิวบทที่หกข้อที่สองถึงสี่ เพราะฉะนั้น เมื่อท่านทำทานอย่าเป่าแตรข้างหน้า เหมือนพวกคนหน้าซื่อใจคด ที่ทำในธรรมศาลาและตามถนน เพื่อให้คนสรรเสริญ เราบอกความจริงแก่พวกท่านว่า พวกเขาได้รับบำเหน็จของพวกเขาแล้ว แต่ท่านเมื่อทำทาน อย่าให้มือซ้ายรู้การกระทำของมือขวา เพื่อว่าทานของท่านจะเป็นทานลับ และพระบิดาของท่านผู้ทรงเห็นในที่ลี้ลับ จะประทานบำเหน็จแก่ท่าน ในสมัยพระเยซู แตรเป็นเครื่องมือที่เรียกร้องให้คนสนใจ แต่วันนี้โซเชียลเป็นช่องทางให้โลกรับรู้ เมื่อมีการช่วยเหลือ การให้สำหรับคนขัดสน ยากไร้ ก็จะถูกโพสต์ไปทั่วในโลกโซเชียล สิ่งเหล่านั้นดี และได้รับความชื่นชมสำหรับคนที่ไม่เชื่อ แล้วพระคัมภีร์สอนเราทำทานอย่างไร เหมือนหรือแตกต่างจากโลก พระเจ้าไม่ใช่ของโลกนี้ วิธีทางของพระองค์จึงไม่เหมือนโลก พระองค์ทรงต้องการให้เรามีใจกว้างขวางช่วยเหลือคนที่ขัดสน แต่การช่วยเหลือของเราต้องเป็นทานลับ มือขวาแจกสิ่งของ มือซ้ายไม่รู้ สำนวนไทยเรียกว่า ปิดทองหลังพระ โลกโซเชียลไม่จำเป็นต้องรู้และสรรเสริญเรา มีเพียงพระเจ้าผู้เดียวที่รู้และชื่นชมเรา ก็มีค่ามากกว่าคำชื่นชมของมนุษย์ทั้งโลก นี่คือหลักการของพระคัมภีร์ที่เราไม่สามารถปฏิเสธได้ เราไม่เชื่อฟังพระคำในเรื่องการให้ เพราะแรงจูงใจของเราต้องการคำชื่นชม คำยกย่อง คำสรรเสริญ และบำเหน็จของมนุษย์อยู่ เราขาดความเชื่อว่าพระเจ้าทรงมองดูอยู่ และพระองค์จะประทานบำเหน็จแก่เรา ทุกวันนี้ โลกโซเชียลจึงเป็นโลกแห่งการล่อลวงคริสเตียน ออกจากหลักการของพระคัมภีร์ไปสู่หลักการของโลก ที่น่าซื่อใจคด เราจะเชื่อในพระคำหรือตามกระแสโซเชียล เราจะรับบำเหน็จจากโลกนี้ หรือเราจะรับจากพระเจ้า อย่าหยุดทำดี ช่วยเหลือ แจกจ่าย แม้ไม่มีมนุษย์ทราบ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ